วันนี้ไม่เสีย ครับ
ผมบอกข้างในแล้ว
โอ้วันนี้เยอะ
ท่านขอเนื้อเนื้อเลยนะคะ
เดี๋ยวที่มันต้องมีอารัมภบทนิดหน่อย เดี๋ยวมันสั้นไปอ่ะ ครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี พี่ๆสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ ให้ความสนใจ กันอย่างล้นหลามในวันนี้ นะครับ ก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องที่กำลัง มีการติดตามกันอยู่ใน สื่อต่างๆนะครับทั้ง สื่อทุกสื่อทุกแขนงนะครับ แล้วก็ในขณะนี้ผมก็มี ท่าน รัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงพาณิชย์นะท่านณัฐวุฒิ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ท่านธนุศักดิ์ มีท่านผู้ช่วย ผู้จัดการ ของธกส.คือท่านสุพัฒน์ มีท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านวัชรีท่านอธิบดีกรมการค้าภายใน ท่านวิบูลย์ลักษณ์ท่านประธานบอร์ดอคส.คือท่านไพโรจน์แล้วก็มีอธิบดีกรม การค้าต่างประเทศ ที่จะร่วมกันแถลงในวันนี้ส่วนทางขวาท่านอธิบดีส่งออกนี่เดี๋ยวท่านมารอประชุมเรื่องอื่น ครับ ก็ ก่อนอื่นจะขอ ได้เกริ่นนำสั้นๆสักนิดหน่อยนะครับ ว่าโครงการ รับจำนำข้าวของรัฐบาลเนี่ย เท่าที่ทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเราเริ่มต้นมาตั้งแต่ รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์เข้ามา รับหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน เมื่อปี 2554 แล้วก็ได้ใช้ โครงการในการยกระดับรายได้และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวนาผ่านโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรตามนโยบาย
ค่าแรงขั้นต่ำ เงินเดือนนะครับและถ้ารัฐบาลไม่เริ่มทำใครล่ะครับจะทำ
ท่านคะขออนุญาตนะคะ
เพิ่มรายได้
ขออนุญาตแทรกนะคะ นี่ไม่ใช่เวทีที่จะมาชี้แจงผลงานของกระทรวงการคลังนะคะ เรากำลังต้องการจะทราบว่าผลการดำเนินการโครงการจำนำข้าวนี้ขาดทุนเท่าไหร่ 260,000 ล้านจริงหรือไม่ แล้วมันจะมีผลต่อการจัดอันดับของประเทศค่ะ ขออนุญาตตอบคำถามตรงๆด้วยค่ะ
ครับขออีกนิดเดียวครับ เพิ่มรายได้สุดท้ายก็คือว่าการเดินคู่ไปกับนโยบายที่ทำอยู่ นะครับเพื่อให้ พี่น้องประชาชนของเราหลุดพ้นของการที่มีรายได้ที่ตกต่ำดังนั้นขอย้ำอีกครั้งครับว่าในส่วนที่ผมรับผิดชอบนะครับตัวเลข 260,000 ล้านนั้นเดี๋ยวคงจะมีท่านอื่นเกี่ยวข้องที่ตอบแต่ผมขออนุญาตว่าผมได้รับคำสั่งจากท่านว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้ยืนยันว่าโครงการที่ทำนั้นเป็นโครงการที่ทำอย่างมีเหตุมีผลและมีมาตรการของกฎหมายรองรับอย่างครบถ้วนครับเบื้องต้นขออนุญาตเท่านี้ครับขอบคุณครับ
อีกกี่ทอดคะ
โอ้ย วัยรุ่นใจร้อนจัง เดี๋ยวสิ เดี๋ยวขอท่านธกส.เดี๋ยวต้องชี้แจงตัวเลขเป็นทีละชุดก่อนนะครับใจเย็นๆ
เช่นเดียวกับปีที่แล้วเนี่ยทำให้ปริมาณรายได้ที่เกษตรกรในโครงการ 1,762,000 ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นในฤดูปีการผลิต 55/56 ประมาณ 41,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลความก้าวหน้าในส่วนที่ธกส.ได้ดำเนินการจ่ายในโครงการจำนำข้าวเปลือกครับ
ใช้เงินไปเท่าไหร่คะ
ครับ
ใช้เงินรับจำนำไปทั้งหมดเท่าไหร่อะคะทั้ง3โครงการ
ในรอบที่1นะครับปี 54/55 ใช้เงินไป 118,000 ล้านบาทรอบที่2นะครับใช้เงินไป 218,000 ล้านบาทนะครับในฤดูการผลิตปี 54/55 สำหรับปี 55/56 นะครับใช้เงินไป รอบที่1ขณะนี้ใช้ไปประมาณ 228,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็รอบที่2อยู่ในระหว่างดำเนินการจ่ายไปประมาณ 50,000 ล้านบาทครับ
ครับ ก็ตามที่ทางธกส.ได้อธิบายนะครับว่าประโยชน์ที่เกษตรกรได้รับนั้นเนี่ยมี ต่อครัวเรือนและมีเป็นหลักหลายหมื่นนะครับต่อครัวเรือนต่อรอบการเพาะปลูกนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า โครงการตามนโยบายของรัฐบาลนั้นเนี่ยให้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการยืนยันว่าเงินเนี่ยไม่ได้ไปเข้ากระเป๋าใครเลยแล้วเงินที่ออกไปทุกบาททุกสตางค์ ที่มากล่าวหาว่าไปถึงมือเกษตรกรเพียงแค่ 30% ก็ไม่เป็นความจริงจากตัวเลขที่ทางธกส.ได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่อันนี้เป็นเครื่องมือยืนยันได้นะครับชัดเจนนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ในโครงการนี้ถึงมือพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ไปเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมทั้งหมด จะขออนุญาตในช่วงนี้ได้ให้ท่านรัฐมนตรีช่วยณัฐวุฒินะครับ อธิบายถึง ที่มาที่ไปของตัวเลข 260,000 นะครับว่ามันมีไม่มีจริงหรือไม่อย่างไรเชิญฮะ ครับท่าน
สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรซึ่งขณะนี้ก็ยังคงขานรับโครงการอยู่ ยังไม่ปรากฏกลุ่มเกษตรกรชาวนาตัวจริงกลุ่มไหน ออกมาเรียกร้องให้ยกเลิกโครงการเพราะเสียประโยชน์แต่อย่างใด ก็อยากจะอธิบายเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะครับส่วนรายงานฉบับนี้ ก็เรียนว่า มันจะต้องดำเนินการตามกระบวนการปฏิบัติคือต้องเอาเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือกขช.ก่อน แล้วเมื่อกขช.รับทราบเห็นชอบตามนี้หรือจะมีการปรับปรุงแก้ไขพิจารณาคำนวณใหม่อย่างไรก็ตามเนี่ย จึงจะออกมาเป็นรายงานที่เป็นข้อสรุปการปิดบัญชีของโครงการรับจำนำข้าวเปลือกในรัฐบาลชุดนี้อย่างเป็นทางการ อันนี้ก็อยากจะอธิบายให้กับท่านสื่อมวลชนได้เข้าใจเบื้องต้นต่อรายงานฉบับนี้นะครับและผมเรียนอีกครั้งหนึ่งคือผมเข้าใจฮะท่านมาท่านก็คงอยากได้รายงานฉบับนี้ไปเลยแต่ว่ามันตีตราลับ มันก็เกินกว่าสิ่งที่เราจะดำเนินการในการแจกจ่ายท่านได้ในขณะที่มันยังไม่ได้ผ่านความเห็นชอบจากกขช.ครับ
ท่านคะขออนุญาตค่ะ ถ้าอย่างนั้นตัวเลข net loss ณตอนนี้ มันคือเท่าไหร่คะตั้งแต่เริ่มดำเนินการมาปี 2554อะค่ะจนถึงปัจจุบัน เพราะว่าท่าน suppose คือมัน เซนที่ท่านพูดมันเหมือนว่ามันน่าจะน้อยกว่า 260,000 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเรายืนยันว่าตัวเลขถ้าหากว่ามันจะขาดทุนซึ่งขาดแน่ๆอยู่แล้วเนี่ยนะในทุกโครงการเป็นอย่างนี้ มันไม่ถึง 260,000 ล้านบาทอย่างแน่นอน
แต่ตัวเลขที่ท่านพูดมาเมื่อกี้ 42,000 บวก 90,000 บวก 84,000 มันก็ใกล้เคียง อันนี้หนูถ้าท่านรวมเลยมันคือใช่ initial loss ที่เราจะพูด
มันไม่ใช่อีกอะฮะมันก็ต้องพิจารณามูลค่าสินค้าคงเหลืออีก มูลค่าสินค้าคงเหลือเนี่ยเขาก็บอกว่าประมาณการว่าน่าจะมีประมาณ 200,000 กว่าล้านอยู่เหมือนกัน
ที่เอางี้แล้วกันค่ะถ้าอย่างนั้น
ราคามันจะตกลงเรื่อยๆ
120,000 ล้านที่เราส่งคืนธกสไปเนี่ยเกิดจากการขายข้าวออกจากสต็อกรัฐกี่ตันคะ
คืออย่างนี้ครับพี่น้องสื่อมวลชน การทำงานเนี่ยมันเป็นการทำงานที่มีการ carry on มาเรื่อยๆนะครับมันไม่สามารถจะระบุ ชัดเจนได้ในขณะใดขณะหนึ่งว่าเป็นตัวเลขอย่างไรดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นของกี่ตันเนี่ยผมคงว่ามันคงไม่ใช่เป็นประเด็นหลักประเด็นหลักคือว่าขายแล้วเม็ดเงินเอากลับมาแล้วหรือว่าเม็ดเงินที่เอาลงไปสู่สภาพเศรษฐกิจของเกษตรกรชาวนามันได้ผลกับเขาจริงๆ
รัฐมนตรีที่พูดมาเข้าใจทุกอย่างเลยค่ะ แต่เมื่อกี้เนี้ยที่ท่านณัฐวุฒิพูดอะว่าขาดทุนปีละ40,000 90,000 80,000มันหมายความว่ายังไงอะคืออะไรขาดทุนคะแล้วคิดจากอะไร
คืออย่างนี้ครับคือหมายความว่า เขาบอกว่า มีข้าวเนี่ยนะครับที่เหลืออยู่เป็นมูลค่าสินทรัพย์ตัวเลขนี้ต้องเรียนว่าในรายงานระบุว่าเป็นตัวเลขณวันที่31มกราคม นะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยฮะ ที่จะไปขาดทุน ถึง 260,000 ล้านอย่างที่ว่าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ท่านคะอันนั้นเข้าใจค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ตัวเลขที่ท่านพูด
ครับ
42,000 90,000 84,000 บวกกันแล้วได้ 216,000 ตัวนี้เป็น initial loss เป็นขาดทุนเบื้องต้นหรือคืออะไรคะ
ไม่ใช่ครับเป็นตัวเลขที่มีการประมาณการ ว่าถ้าหากมีการระบายผลผลิตทางการเกษตรในโครงการแต่ละปีเนี่ย อาจจะมีภาวะขาดทุน ดังนี้หรือไม่ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไปมีรายงานอีกว่า ประมาณการสินค้าคงเหลือน่าจะมีมูลค่าเท่านี้ เท่าที่เห็นนี่ก็เป็นตัวเลขประมาณการนะครับมันไม่ได้เป็นตัวเลขที่จะมาอธิบายว่า ไปสรุปเป็นผลกำไรขาดทุนในการ
ไม่มีตัวเลขจริงๆเหรอคะว่าเราขายเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ในเมื่อเราโดนกล่าวหาว่าขาดทุน260,000ทำไมเราไม่เอาตัวเลขจริงๆมาเปิดเผยอะคะ
ก็เนี่ยครับตัวเลขจริงๆเนี่ยก็อย่างที่เรียนเนี่ยครับมันมีคืนไปที่ธกส.แล้ว 120,000นะครับ
120,000นี่คือข้าวเท่าไหร่แล้วราคาข้าวเท่าไหร่ต้นทุนข้าวเท่าไหร่อะคะ
เอาคิดง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะฮะธกส.บอกว่ากรอบวงเงินที่ใช้เนี่ยประมาณ 600,000 นะครับขณะนี้ นะแล้วก็จำหน่ายไปแล้วเนี่ยคืนแล้วประมาณ 120,000แล้วอยู่ระหว่างที่จะรอจำหน่ายอีกตกลงกันแล้วได้จำนวนส่วนหนึ่ง แล้วก็ยังเป็นสินค้าคงค้างในสต็อกอีก ตัวเลขมันก็เห็นอยู่แล้ว ว่ามันจะเป็น 200,000 ล้านเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ครับ
อะคะ
คือจาก คือผมก็ตอบยากนะครับเพราะว่ามันโครงการมันเดินตลอดนะครับไอ้รับจำนำก็รับเข้ามาไอ้ระบายก็ระบายออกไปแล้วระบายแต่ละประเทศเนี่ยยอดขายราคาขายก็ไม่เท่ากัน
ทำไมเราไม่มีตัวเลขที่ผ่านมาคะว่าสรุปแล้วมันเท่าไหร่กันแน่ไม่อย่างนั้นอย่างเงี้ย ประชาชนก็ไม่เคลียร์ค่ะ
เนี่ยครับก็ 120,000 ล้านบาทนี่คือสิ่งที่ระบายไปแล้ว นะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่กำลังรอระบายอยู่
รัฐมนตรีสรุปอย่างนี้ได้ไหมคะว่าไอ้มูลค่าที่ประมาณการว่าจะขาดทุนปีละ 40,000 90,000 80,000 รวมเป็น 216,000 เนี่ยเอามาหักเอามาลบกับมูลค่าสินค้าคงเหลือ 226,000 สุดท้ายแล้วจะเหลือยอดขาดทุนประมาณนั้นหรือเปล่า
มันยังมีเรื่องของค่าดำเนินการแล้วมันยังมีตัวผลผลิตที่กำลัง
เอาอย่างนี้ก็ขาดทุนเยอะกว่านั้นนะดีคะ
คือการประมาณการขาดทุนฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งคือการประมาณการขาดทุนเนี่ยเราเชื่อเบื้องต้นนะครับว่าไม่น่าจะแตกต่างไปกว่าโครงการประกันรายได้
เอาอย่างนี้
ของรัฐบาลที่แล้วมากนัก
เข้าใจทุกสิ่งแต่ขอชัดๆได้ไหมอะ เพราะว่าที่รอมานี่คืออยากขอได้ตัวเลขชัดเจนอะเพราะว่านี่
คือมันไม่ถึงตัวเลขนี้ครับคือ
แล้วมันเท่าไหร่คะท่าน
คือมันอย่างที่เรียนนะครับมันจะเอาตัวเลขกำไรขาดทุนมาชี้วัดกันเน็ตตอนนี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ ยากที่จะให้คำตอบกับท่านสื่อมวลชนในวันนี้
ท่านคะขออนุญาตค่ะถ้าจะ refer ข้อมูลเก่าว่าเราจะขาดทุนไม่มากไปกว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์ที่ทำประกันรายได้ตัวนั้นคือ 20,000 ล้านบาทถูกไหมคะ
ไม่ใช่ฮะ
60,000 กี่หมื่นคะ
ตัวเลขประกัน
ท่านเอางี้ค่ะระหว่างที่รอหนูสงสัยว่าตอนนี้รัฐบาลถือสต็อกอยู่เท่าไหร่คะกี่ตันคะ
อันนี้ คืออันที่หนึ่งนะครับ 260,000 ไม่มีตัวเลขนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ซะก่อน นะไม่มีตัวเลขเพราะฉะนั้นเอา 260,000 มาเทียบมาวัดมาเป็นเกณฑ์อะไรไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวอันนี้ต้องเรียนยืนยันนะเพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจ
คือเราจะลืมตัวเลข 260,000 ทันทีถ้าท่านให้ตัวเลขใหม่มาค่ะ
ก็เขียนไปได้เรื่อยๆ 260,000 แต่กราบเรียนว่ามันไม่มีที่มาที่ไปแล้วไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่า 260,000 มาจากไหน แล้วมาบอกว่า 260,000 ต่อปีเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ ทางธกส.ได้อธิบายเมื่อกี้เนี่ยชัดเจนแล้วว่า รอบที่1รอบที่2ใช้เงินไปแค่ประมาณ 300,000 เศษถ้าขาดทุน 260,000 เนี่ย ผมว่า มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเอามาเชื่อได้นะครับว่า มันขาดทุนได้มากขนาดนั้น ถูกไหมครับ
ท่าน แต่ว่ากระทรวงการคลังเขามีแนวทางในการคำนวณนี่คะ
ก็นี่ไงครับผมทางท่านณัฐวุฒิกำลังชี้แจงว่าเอกสารกระทรวงคลังคณะอนุที่ปิดมาเนี่ยเป็นการประมาณการในขณะที่ประมาณการลักษณะนี้ยังมีข้าวเหลืออยู่ในมืออีกประมาณ
ชัดเจนแล้วมัน
200,000 กว่าล้านถ้าเราจะเอาตัวเลขแบบคิดป.1 ง่ายๆเอาสินค้าคงเหลือมาหักไอ้ตัวขาดทุนมันก็0 0นะครับ ใช่ไหมครับ